ยินดีต้อนรับกลับมาที่ Rides and Reviews สถานที่ที่นวัตกรรมพบกับสมรรถนะ และการออกแบบพบกับอารมณ์หากคุณชื่นชอบการค้นหารถยนต์ที่จะกำหนดอนาคตขององค์การขับขี่ อย่าลืมกดติดตามไว้เพราะวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับหนึ่งในรถที่ได้รับการคาดหวังมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก Toyota Hardtop สี่คูณสี่ รถยนต์ที่ผสมผสาน ดี เอ็น เอ การลุยทางออฟโรดกับความหรูหราทันสมัย มอบความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ทั้งบนถนนเมืองและเส้นทางธรรมชาติที่ท้าทาย สิ่งแรกที่สะดุดตาคือการออกแบบ Toyota Hardtop สี่คูณสี่ ปี สองพันยี่สิบหก มีบุคลิกที่สง่างามและทรงพลังรูปทรงเหลี่ยมมุมที่แข็งแรงกับเส้นสายที่เฉียบคม แสดงถึงความแกร่งในแบบดั้งเดิม ผสมผสานกับความทันสมัยไฟหน้าเลดลายใหม่ฝากระโปรงที่ดูบึกบึนและกระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมแผ่นกันกระแทกที่ไม่ได้มีไว้แค่โชว์แต่ใช้งานได้จริง ด้านท้ายมาพร้อมประตูท้ายทรงเหลี่ยม ไฟท้ายเลดดีไซน์โมเดิร์นและล้ออะไหล่ติดตั้งด้านหลังที่สื่อถึงความพร้อมลุยทุกเส้นทางมันคือดีไซน์ที่ดูดีไม่ว่าจะจอดอยู่หน้าล็อบบี้โรงแรมหรู หรือกลางทะเลทรายที่เงียบสงบ เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารความรู้สึกพรีเมียมชัดเจนทุกมุม วัสดุแบบนุ่มหุ้มคอนโซลแทรกด้วยเส้นโลหะและไฟ ambient ที่เพิ่มบรรยากาศหรูหราเบาะนั่งกว้างสบายรองรับสรีระได้ดีมีตัวเลือกหุ้มหนังที่ทั้งทนทานและหรูหรา แผงควบคุมออกแบบมาเพื่อใช้งานจริง ปุ่มและสวิตช์ขนาดใหญ่จับถนัดมือเมื่อต้องลุยออฟโรด ขณะเดียวกันหน้าจอกลางขนาดใหญ่ก็มอบการเชื่อมต่อที่ทันสมัยอย่างเต็มรูปแบบ ด้านเทคโนโลยี Toyota จัดเต็มกับหน้าจอความละเอียดสูงขนาด สิบสี่ นิ้วรองรับการเชื่อมต่อไร้สายทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเชื่อมต่ออัจฉริยะของ Toyota เองมาตรวัดดิจิทัลสามารถปรับแต่งได้เต็มรูปแบบ แสดงข้อมูลเรียลไทม์ตั้งแต่การนำทางจนถึงโหมดการขับขี่สำหรับคนรักเสียงเพลง Toyota จับมือกับแบรนด์เครื่องเสียงระดับพรีเมียม เติมเต็มห้องโดยสารด้วยคุณภาพเสียงคมชัดนอกจากนี้ยังมีการอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบ โอ ที เอ มุมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมมุมพิเศษสำหรับออฟโรด และระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุด หัวใจของ Hardtop สี่คูณสี่ อยู่ที่สมรรถนะเครื่องยนต์มีให้เลือกทั้ง วี หก Turbocharged ทรงพลังและรุ่นไฮบริดที่ทั้งแรงและประหยัด จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดที่ลื่นไหลระบบขับเคลื่อน สี่ ล้ออัจฉริยะมาพร้อมโหมดการขับขี่หลายรูปแบบล็อก differential และระบบ Crawl Control ที่ช่วยให้ข้ามโขดหินโคลนหรือทะเลทรายได้อย่างง่ายดายระยะความสูงจากพื้นเกือบ เก้าจุดห้า นิ้วและมุมเงยมุมไถลที่ยอดเยี่ยมทำให้มั่นใจได้ว่าความแกร่งไม่ได้มีแค่รูปลักษณ์ บนถนนเรียบก็ยังขับสบายเงียบและมั่นคงพวงมาลัยตอบสนองได้แม่นยำส่วนบนเส้นทางออฟโรดมันคือเพื่อนแท้ของนักผจญภัย เรื่องความสบาย Toyota ก็ไม่มองข้ามระบบช่วงล่างถูกปรับจูนให้ซับแรงกระแทกได้ดีแต่ยังมั่นคง ห้องโดยสารเก็บเสียงรบกวนได้อย่างยอดเยี่ยมเบาะหลังมีพื้นที่กว้างขวาง ปรับเอนได้พร้อมระบบปรับอากาศแยกโซนพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังกว้างขวางสำหรับทุกการเดินทาง เมื่อรวมทุกอย่างเข้าด้วยกัน Toyota Hardtop สี่ คูณ สี่ ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่ เอส ยู วี แต่คือสัญลักษณ์ของความอเนกประสงค์ มันถูกสร้างมาเพื่อคนที่ไม่อยากเลือกแค่ แข็งแกร่ง หรือหรูหรา แต่ต้องการทั้งสองอย่างในคันเดียว Toyota ทำได้อย่างลงตัวสร้างรถที่ขับได้มั่นใจทั้งในเมืองและบนเส้นทางออฟโรด สรุปแล้ว Hardtop สี่ คูณ สี่ ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียง เอส ยู วี รุ่นใหม่ของ Toyota แต่มันคือนิยามใหม่ขององค์การครอบครองรถอเนกประสงค์ ดีไซน์ทรงพลังเทคโนโลยีล้ำสมัยสมรรถนะพร้อมลุย และความสะดวกสบายครบครันเหมาะสำหรับนักผจญภัยครอบครัวและคนรักรถทุกคนหากคุณกำลังมองหารถที่รวมเอาความดั้งเดิมกับวิศวกรรมอนาคต Toyota Hardtop สี่ คูณ สี่ คือคำตอบที่ลงตัวที่สุด ขอบคุณที่มาร่วมการเดินทางไปกับเรา หากคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดถูกใจแชร์ให้เพื่อนเพื่อนที่รักรถและกดติดตาม Rides and Review เพื่อพบกับรีวิวที่เข้มข้นและเต็มอรรถรสในครั้งต่อไป แล้วพบกันใหม่ครับ